เด็กเป็นนอ in Japan สวัสดีค่ะ สวัสดีกับผัก ได้ยินเสียง <laughs> ได้ยินเสียงล้างจานไหมอะ ฝาชีที่บ้านเขาล้างจานอยู่ก้องแก้งก้องแก้งได้จ้ะพ่อพี่น้อง ผักเตรียมเอาไว้ขายมื้ออื่นจ้ะถุงละร้อยเยน อันนี้มะเขือเทศ นี้มะเขือม่วงนะคะ มะเขือม่วง ถ้าลูกใหญ่ก็ใส่สามลูกร้อยเยน ลูกเล็กเกดใส่ห้าลูกนะเนี่ย ค้ากันห้าลูก จริงๆ ให้เยอะกว่าเจ้าอื่น ด้วยความที่มีผักเยอะ ถามว่ามีเยอะไหม พรุ่งนี้เก๋เตรียมไว้มีทั้งหมดประมาณสิบเก้าถุงนะคะ อันนี้ชิชิโตะ พริกที่ไม่มีความเผ็ดเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้พริกหยวก จริงๆ ถ้าปล่อยแล้วมันจะใหญ่กว่านี้ค่ะ ปล่อยให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้ ไอ้ปาปริก้าอะไรพริกปาปริก้านะ พริกหยวกลูกใหญ่ๆนะคะ อันนี้ต้นยังเล็กเก๋ก็เลยเก็บก่อน ยังไม่ได้ปล่อยให้มันใหญ่ แล้วก็แตงกวาเจ้าอื่นเขาให้สี่ลูกร้อยเยน เจ้าเราให้ห้าลูกร้อยเยน ยานพักขายบเบิด <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ ด้วยความที่ผักมาเยอะกินไม่ทันนะ ถ้าเราใส่น้อยเหมือนเจ้าอื่นแล้วกลัวขายไม่ออก เดี๋ยวผักระบายไม่ออกนะ <laughs> เดี๋ยวเก๋ใกล้จะได้ร้านขายผักแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง คุณชายเขาไปทำให้แล้ว เหลือแต่หลังคานะคะเหลือหลังคา รออยู่รออยู่ เดี๋ยวได้ดูใน อี พี หน้านะคะ แล้วก็นี่ เอาบอกออกมา มันคือกะหล่ำปีนะคะ สวยไหมคะ สวยบอฟันพี่น้อง กะหล่ำปีได้จ้ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ร้อยเยนนะคะ มีกะหล่ำปีสามหัว ผักบุ้งหนึ่งถุง เอ้ยหนึ่งกรัม คือไม่ได้ตัดมาเยอะ มันไม่มีที่จะวาง แค่ผักเนี่ยที่เห็นนี่นะคะ เก๋ใส่ท้ายรถจักรยาน เฉพาะข้างท้ายไม่หมดนะคะ เอาไปใส่ข้างหน้าอีกนะคะ ทั้งข้างหน้ารถจักรยาน ทั้งท้ายรถจักรยานนะคะ แล้วก็กระหล่ำปีนี่เก๋ก็เอาห้อยไว้ด้านข้างของจักรยานอีกนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตอนเก๋เอาผักไปวาง เก๋จะถ่ายวิดีโอให้ดู เคยเห็นรถขายผักในกรุงเทพไหม ที่มันมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีตะกร้าอยู่ข้างหลังมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่สิ มันจะมีไม้หนึ่งอันไม้คาน แล้วก็เขาก็ทำทำยังไงอะมีตะกร้าเหรอสองอัน แล้วก็ทำยื่นออกมาด้านข้าง แล้วก็แขวนผักไว้เยอะๆ <laughs> เก๋ก็เอามาประยุกต์แบบนั้นใช้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปดูกัน <laughs> <laughs> คือ คือจักรยานหนึ่งคันอะมันก็มีแค่ตะแกรงใส่แค่ด้านหลังกับด้านหน้าเนาะ คือมันไม่หมดอะผักมันเยอะ นี่คือสาเหตุที่เก๋อยากได้ร้านขายผักนะคะ ก็อีกอึดใจเดียว น่าจะไม่เกินสองอาทิตย์หรือหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพราะว่าเหลือแค่หลังคา ถ้าพรุ่งนี้ได้หลังคาเห็นปู่ก็ปู่จะมาใส่หลังคาให้ ถ้าได้หลังคาเก๋ก็จะมีร้านขายผัก อุ๊ย คลิปนี้มีแมวมองนะคะพ่อแม่พี่น้อง นานาจัง นานาจังสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสิคะ คลิปนี้มีแมวมองนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวเก๋มาถ่ายให้ดูนะคะว่า ผักเก๋จะเป็นยังไง แล้วจะขายหมดหรือเปล่า อันนี้คือสิบเก้าถุงนี่ ตั้งแต่วางผักมารู้สึกวันนี้จะเยอะที่สุดนะคะ ไม่รู้ว่าจะขายหมดหรือเปล่านะคะ เมื่อวานก่อนเก๋เอาไปวางไว้สิบหกถุงขายไม่หมดนะคะ ขายไปแค่สิบสี่ถุง เหลือ เหลือสองถุงนะคะ เหลือมะเขือเทศเล็กกับแตงกวาหนึ่งถุงที่ขายไม่ออก เหลือนั่น สิบสี่ถุง สิบสี่ถุงนี่ถ้าเปรียบเป็นเงินไทยบ้านเราก็ ประมาณสี่กับสี่ร้อยบาทนะคะ เมื่อวานก่อนขายผักได้เกือบสี่ร้อยบาท แล้วก็วันนี้ถ้าขายได้หมดนี่เกือบ เกือบหกร้อยเลยนะคะ ขาดอีก ยี่สิบเจ็ดบาท ไม่ขาดอีกสามสิบบาทก็ประมาณหกร้อยบาทสำหรับเช้านี้ของการขายผักนะคะ ถ้าขายหมดเนี้ย ถ้ามีอีกหนึ่งถุง ก็จะเป็นยี่สิบถุง ถ้ายี่สิบถุงนี่ก็ตีเป็นเงินไทยก็เกือบเกือบหกร้อยบาทเลยนะคะ สำหรับการขายผัก ตอนเช้า ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอีกรอบ มีแมวมองอีกแล้วนะคะ มีแมวมาอีกตัวนะคะ แมวมองอีกตัวค่ะ ยุกิจัง ยุกิจัง สวัสดีผู้ชมหน่อยสิคะ มาดมดมผักนะ <laughs> จะบอกไปไปหลายรอบละ ไป ได้ไปแล้วแล้วพอเป็นพี่น้อง มาดูกันอีกทีตอนเช้านะเก๋ถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
เมื่อเช้าเก๋ตื่น ตีสี่ ตีสี่ยี่สิบนาที เอาผักมาจอด เอารถมาจอดเด้อจ้ะ แล้ว <laughs> เก๋ลืมถ่ายวิดีโอ <laughs> กลับเข้าไปนอนใหม่ แต่บ่ได้หลับก็เลยนั่งสมาธิ ตอนนี้มันมีอันนี้แล้ว เก๋ก็เลยลุกขึ้นมาว่าสิมา โรยเมล็ดผักย่างมาถ่ายวิดีโอจ้ะ ตอนนี้ก็เกือบจะเจ็ดโมงเช้าเด้อจ้ะ ยังเหลืออีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือ เหลือ อีกห้าถุง วางไว้ก่อน มาถ่ายวิดีโอ เผื่อมันสิขาย เผื่อมันสิขายได้อีกจัก สองถุง สามถุง อันนี้คือกะหล่ำปี กะหล่ำปีขายออกหัวเดียวนะคะ แล้วก็นี่ เหลือแตงกวาอีกสองถุง กับพริกถุงหนึ่งเด้อจ้ะ อืม <laughs> ขายหมดไปแล้วสิบเอ็ดถุงเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม่ใช่สิ เพราะมันมีสิบเก้าถุง สิบเก้าถุงเหลือห้าขายหมดไปสิบสี่ถุงนะคะ ไปเราเก็บไปห้อยอันเม็ดหอมหัวใหญ่ก่อนจ้ะ หอมหัวใหญ่กับพวกผัก ผักอะไรนะบรอกโคลีนะคะ ตอนเมื่อเช้าเต็มเลยจ้ะ เต็มอันนี้กับเต็มอันนี้ อ่ะโอไฮโอโกไซมัส เต็มแล้วก็แขวนอันนี้แหละจ้ะ นี่นะคะ ก็ไว้จักหน่อย ห้อยผักกับถอนหญ้าใส่ปุ๋ยให้กับอันบักอึจักหน่อยเราจังมาเก็บรถจักรยานกลับเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่พาไปเบิ่งจักรยานขายผักเด้อจ้ะ เก๋ก็มาถอนหญ้าไปห้อยเมล็ดผักพ่อแม่พี่น้อง ไอ้สมไอ้สม มันเขียนว่าแตงไทยเด้อ เก๋ก็เลยซื้อมา แต่ว่าแตงไทยมันคือหน่วยสีขาวอ้าย เก๋บ่ฮู้แหม มันเขียนว่าแตงไทย แต่เนี่ยต้นมันเป็นต้นแบบเนี้ย ผู้ใดฮู้แหน่ แต่หน่วยมันผัดเป็นสีขาวเลยล่ะเนี่ยนะนี่แหมมันเป็นสีขาวนวลๆมันมันบ่แม่นบักแตงไทยที่ว่าหน่วยสีอันลายๆเขียวๆลายๆบ่ฮึมันคือเป็นสีขาวเก๋ก็บ่ฮู้ซื้อมาต้นหนึ่งมาปลูกทิ้งไว้ต้นซุกินี่เก๋ตายซ้ำอันใส่ปุ๋ยหลายโพดโคนเน่า <laughs> บทเรียนอีกหนึ่งอย่างซุกินี่ไม่ชอบปุ๋ยมาก <laughs> ลดปุ๋ยขวมทนน่าสงสารยังไม่ได้กินเลยสักลูกนางอุตส่าห์โตพอนี่เสร็จมาตายจ่อยถึกปุ๋ยหลายโพดพ่อแม่พี่น้องเข้มบทเรียนอีกหนึ่งอย่างของเกนะคะเนี่ยหลายหน่วยอยู่นี่สิบกว่าหน่วยต้นเดียวยังน้อยๆอยู่หัวตะหัวตะเบิ่งหัวตะมาเบิ่งทางพุ่นก็มีหลายต้นเดียวจ้ะมีประมาณเกือบสิบหน่วย จักบักแตงหยังบุ มันเขียนว่า ประมาณว่าอะไรไทย มันเป็นตัวคาตาคานะเนาะก็ว่าแตงไทยหั้นแหล้ว ก็เลยซื้อจักแม่นแตงไทยบ่ฮู้ก็บ่ฮู้เดี๋ยวตอนมันสุกแล้วมาเบิ่งกันเนาะพ่อแม่พี่น้องว่ามันเป็นจั่งใดเนาะไปละจ้ะไปเก็บไปถอนหญ้าให้อันนะแปลง แปลงมันเทศญี่ปุ่นต่อ ถอนหญ้าแล้วก็สิใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยให้กับแปลงบักอึจ้ะพ่อแม่พี่น้องว่าตอนนี้ฮู้แล้วเราจะบ่ใส่หลายโห้ยอ้อมๆข้างๆเดี๋ยวสิตัดยอดอึไปลวกจิ้มน้ำพริก ประเดิมนะคะ ประเดิมยอดบักอึอีกจักสองอาทิตย์ก็สิได้ตัดขายยอดบักอึแต่ตอนนี้ตัวเองอันนี้ก่อนนะคะ ประเดิมก่อน ตัดออกให้มันแตกนะคะ ให้มันแตกยอดขึ้นมาอีกเยอะกว่านี้นะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณที่รับชมรับรับฟังเด้อจ้ะขอให้อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ